สวัสดีครับ
มาแล้วแล้วกลับไปถึงอู่ตอนไหน
ตัวนี้คือแหนบ
วะ
ที่จะเอามาเสริมรถกระบะนะฮะ
เอ๊ะขยอยเดี๋ยวขยอยแทงแทงไอ้นี่ให้ผมพี่นะ ไอ้ ขอบกระบะอ่ะเหมือนที่ว่าไอ้ซุ้มล้ออ่ะ หมายซุ้มซุ้มล้อใช่ไหม ซุ้มล้อแล้วก็เอาตะลังเอาตะลังเมตรแทงไปหากับกับพุ้งด้านในอ่ะ
เป็นแหนบ ใส่เขาเรียกว่าอะไร เป็นแหนบใส่
ขยอยเข้าใจไหมหมายถึงว่า
รถปิกอัพได้นะครับ
คิ้ว คิ้วคิ้วที่
สู้ๆแหนบชุดนี้นี่
ที่ขอบกระบะเลยนะ แล้วก็หมายหมายถึงว่าไอ้ทำซุ้มล้อซุ้มล้อแล้วก็แทง
เดี๋ยวผมจะลองสอบถามราคาของพี่นพดูนะฮะว่า
เอาตลับเมตรแทงเข้าไปหากระพุ้งด้านในเลย
แหนบชุดหนึ่งเนี่ยเอาไปใส่รถปิกอัพเนี่ยนะประมาณเท่าไหร่
ได้ผมจะได้เอ่อทำทำล้อปล่อยปล่อยเลย
แล้วก็เป็นแหนบ หกล้อนะครับแหนบก็จะมีอยู่สองอย่างตอนนี้ที่ช่างวางเพลาลอยเขาจะวางให้สำหรับ
ใช่ใช่ พี่
ชาวรถบรรทุกนะครับ
พี่ต้องการเอาเอาออกเท่าไหร่
อืมฮึมฮึมมาเดี๋ยวผมจะสอบถามช่างนพให้นะครับ ว่าแหนบราคาสักประมาณเท่าไหร่
หรือเอาออกมาตรงนี้ อ่าพี่ลองมา
พี่นพแหนบแหนบชุดนี้นี่ราคาประมาณเท่าไหร่ถ้าใส่ปิกอัพเนี่ย
ตัว เอ่อรถเล็กหรือรถหกล้อ
เอาเป็นเอาเป็นแบบว่าแหนบรถเล็กก่อนแหนบตัวเล็กๆเนี่ยที่ใส่กันมาตรฐานสักคันหนึ่งประมาณเจ็ดคู่
พี่
เจ็ดคู่หรือแปดคู่
ก็ข้างข้างละแปดตัว
ข้างละแปดตัว
อ่า
ประมาณราคา
เก้าตัว รวมทั้งแหนบช้อนหูสองงอ
อ่าอ่าถ้าชุดหนึ่งเลย
ชุดหนึ่งไม่เกินหมื่นห้า
ชุดหนึ่งไม่เกินหมื่นห้าใช่ไหมฮะแล้วถ้าเป็นแหนบหกล้อล่ะ
ใช่ ถ้าเป็นแหนบหกล้อ แหนบหกล้อมันตกประมาณหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดใช่ไหมฮะแหนบหกล้อประมาณกี่ตัวสี่ตัวหรือห้า
หมื่นเจ็ด แหนบหกล้อข้างละสี่ตัว
ข้างละสี่ตัวใช่ไหมฮะโอเค
ประมาณหมื่นเจ็ดพิจการสองพันบาท
อ่าประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูนะว่านี่แหละครับเป็นแหนบที่เขาใส่ปิกอัพนะฮะก็ประมาณ
อันนี้แปดนิ้วเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราสามารถทำ
หมื่นสี่หมื่นห้าเนาะ ถ้าเป็นแหนบหกล้อ
ทำบทได้ยืนได้
แหนบหกล้อเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆผมจะให้ดูนะฮะชุดนี้ก็คือแหนบหกล้อนะครับแหนบหกล้อก็จะแพงกว่านิดนึงนะฮะแหนบหกล้อใส่ประมาณสี่ตัวแต่รับน้ำหนักได้ สี่ห้า ตันเหมือนกันครับ เราจะมีแหนบชุดบนลงมาเสริมอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้แหละครับแหนบหกล้ออันนี้ก็คือแหนบรถปิกอัพที่ใส่กันทั่วๆไปนะมันก็จะเล็กนิดนึงเห็นไหมฮะ ความหนาของมันจะไม่หนาเท่าไหร่ถ้าเปรียบเทียบกับแหนบหกล้อก็จะหนาครับหนาผิดกันเลยฮะ ของช่างนบนี่ก็จะมี แล้วแต่ลูกค้าเลยชอบแบบไหนนะฮะอยากจะจัดใส่แหนบหกล้อก็ทำให้ได้นะครับแล้วก็อยากจะใส่แหนบธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปเป็นแหนบอันเล็กแบบนี้ก็ได้นะครับ ก่อนราคาก็ตามที่พี่นบบอกเลยครับ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะฮะ วางเพลาลอยสมัยนี้ ลูกค้าอยากได้แบบไหนช่างจัดให้ได้เสมอ แล้วก็จะมีแหนบตัวบนนะครับตัวนี้ก็คือเป็นแหนบสองงอนะงอ
คือทำมันลดมาก
สองข้างนะครับเพื่อจะเอาไว้เสริมชุดบนอีกตัวหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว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 รอคนนี้
เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างนะครับนะว่าเขาเสริมกันแบบไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึงนะฮะ เรื่องการเสริมแหนบ ชุดแหนบก็ตามที่พี่นพบอกเลยครับนะฮะ ราคาจะอยู่ประมาณนั้น ท่านใดที่จะเลือกแหนบหกล้อก็ได้นะฮะ ถามว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรถที่วางเพลาลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ แหนบชุดนี้จะเป็นแหนบชุดเล็กนะครับ เป็นแหนบเล็ก ไม่ใช่แหนบหกล้อนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวนะฮะ วางประมาณสิบตัวนะครับ แหนบเล็กก็เราต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็มีผลเสีย ผลเสียคืออะไร ผลเสียคือเต้าแหนบจะต่ำครับ เวลาไปวิ่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะลูดฟุตบาทหรือว่าลูดล่องถนนได้ง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้วิ่งแบบว่าสายโหดหรือว่าไปลุยแบบตามห้วยหนองคลองบึง หรือว่าตามไหลฟุตบาทนะฮะ ก็แหนบเล็กก็ได้ครับ สวยดีฮะ สมัยนี้มันมีแหนบหกล้อเอามาวางอีกแบบหนึ่ง แหนบหกล้อเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือเต้าแหนบเนี่ยมันจะสูงจากพื้นเยอะนะฮะ เหมาะสำหรับรถที่เอาไปใช้ตามสวนนะครับ ไปวิ่งตามสวน มันก็จะไม่ค่อยติด เพราะว่ามันใช้แหนบอืมประมาณสี่ตัวถึงห้าตัวเนี่ยนะครับ เต้าแหนบมันก็จะสูงกว่าอันนี้นิดนึงนะครับ จะสูงกว่านะฮะ ตัวเต้าแหนบตัวนี้แหละครับ มันก็จะไม่ค่อยติดพื้นง่ายนะฮะ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันครับ แต่เรื่องแหนบจะหักไหมนั้นไม่ต้องไปพูดถึงครับนะฮะ ใครวิ่งแหนบหักก็โอ้โห ก็ถือว่ามือระดับเทพแล้วครับ <laughs> โหดน่าดูนะฮะ คันนี้วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสไตล์แหนบของแหนบตัวเล็กนะครับ แหนบตัวเล็กก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเต้าแหนบมันก็จะต่ำนะฮะ ห่างจากพื้นแค่ประมาณสี่นิ้วน่าจะประมาณนั้นนะครับ เวลาบรรทุกของไปแล้วก็มันจะย่อลงมาอีกก็เหลือสองนิ้วครึ่งเองประมาณนั้นนะฮะ ข้อดีมีข้อเสียก็มีครับนะฮะ ต่างกันนะครับ หุยโหคันนู้นมีแต่ด้วย ใต้ท้องเลย แต่ล้มปัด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 มามีแต่ด้วย โอ้โหบันโป่งบันโป่ง โอเคนะครับ นี่ก็คือเรื่องแหนบนะครับ มีเพื่อนๆหลายๆคนที่ถามมานะฮะว่าแหนบหกล้อกับแหนบเล็กนั้นนะฮะ ราคาต่างกันอย่างไรก็ดูเอานะฮะ พี่นพบอกราคาประมาณนี้ครับ โทรมาติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ เจ็ด เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ครับ เบอร์ช่างนพนะฮะ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับ ใครที่อยากจะวางเพลาลอยจัดแหนบสวยๆนะ วางเพลาแข็งแรงแข็งแรง แล้วก็สไตล์เอ่อเพลาลอยก็สวยๆนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ประมาณแค่ สามหมื่นหกพัน เองนะครับ ได้แบบนี้เลยสวยกิ๊กเลย เขาจะมีเพลาอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็จะมีบล็อกถอดล้อด้วยนะฮะบล็อกถอดล้อก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือบล็อกถอดล้อที่แถมให้ด้วยนะครับ ชุดแถม อืม โอเคครับ คันนี้รถใหม่ป้ายแดงเลย มาวางเพลาลอยที่อู่ช่างนบของใหญ่ รักนะ จุ๊บจูใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ